สวัสดีค่ะ ช่องยูพะมิวค่ะ วันนี้เกิดอุบัติเหตุหยุดอีกแล้ว วันหยุดทีไรก็ต้องมาชมทะเลนะคะ ทะเลบางแสนค่ะ ถ่ายภาพย้อนแสงอีกแล้ว พระมิวซิ่งจ้า ซิ่งจนได้รับบาดเจ็บนะคะ ฝั่งขวากระแทก กำแพงอย่างแรงเลยนะคะ รถก็เย็นนิดหน่อย เอาเข้าอู่ไปแล้วแต่พอดีช่างไม่อยู่นะคะ ก็เลยไปเอารถออกจากอู่มา พอไปเอารถออกจากอู่มาก็เนี่ยค่ะ ขับมอไซค์ ทั้งนั้นที่มันยังเย็นอยู่นี่แหละ ดีกว่านั่งวินเนาะ ก็เลยมารับ เลยมารับบรรยากาศ ชายทะเลแถวหาดวอนนะคะ พอดีร้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่ะ ร้านที่ว่า เอ่อ ร้านพรบรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อมิวเนาะ เขาก็ทำประกันชั้นหนึ่งให้พ่อมิวอย่างดีนั่นแหละค่ะ เบิกได้ วงเงินก็ไม่น่าเกิน ไม่เกิน สองหมื่น มั้ง เบิกได้นะคะ ค่ารักษา พ่อมิวก็ยังไม่ค่อยมีความรู้อะไรหรอก แบบรู้สึกเหนื่อยๆเนาะวันนี้ ขับมอเตอร์ไซค์มารับรถใช่ไหม ก็เลยเลยมานิดนึง มาดูบรรยากาศ เพราะว่าพอร้านพรบรถที่พ่อมิวดูแลรถพ่อมิวอยู่นั้น เขาอยู่ตรงหลังมสว เอ้ย ไม่ใช่สิ พูดผิด หลังมบูรพา ไม่ใช่มสวนะคะ พูดผิด พูดผิด สมองเบลอไปหมดแล้วด้วยความเจ็บ ก็อยู่หลังมบูรพานะคะ ตรงโรงเรียนสาธิตเนาะ พ่อมิวก็เลยขับเลยมาหน่อยนึง ก็จะเป็นทะเลบางแสนฝั่งหาดวอนนะคะ ก็มาถ่ายภาพนะคะ คิดว่าคงไม่ได้อยู่จนตะวันตกดินเนาะ พ่อมิวจะรีบกลับไปที่พักนะคะ เพราะว่ายังเจ็บอยู่นะคะ จะรีบไปพักผ่อน แต่ก็มาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมนิดๆหน่อยๆนะคะ ถ่ายภาพพระอาทิตย์กำลังจะตกอีกประมาณสองชั่วโมงมั้ง แต่ว่าพ่อมิวคงไม่รอเนาะ คิดถึงทุกคนนะ ถ่ายภาพบรรยากาศแถวนี้ให้ดูนะคะ ก็จะมีร้านรวงเยอะแยะมากเลย เดี๋ยววนให้ดูนะคะ รถนี่ รถพ่อมิวอยู่นี่ เย็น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 นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะหรอก โชคดีที่ลูกสะบ้าไม่แตกนะคะ ลูกสะบ้าที่หัวเข่าไม่แตก โชคดีมาก ไม่งั้นคงมาขับรถ มารับรถไป ขับก่อนไม่ไหวนะคะ รอช่างนะคะ รอให้ช่างหายป่วยไข้หวัดใหญ่ก่อนเนาะ ช่างเขาป่วยเป็นอินฟลูเอนซ่านะคะ เป็นอินฟลูเอน ภาษาญี่ปุ่นเรียกอินฟลูเอนซ่าเนาะ ภาษาไทยก็ไข้หวัดใหญ่เนาะ ก็รอให้ช่างมาก่อนแล้วถึงจะซ่อมรถพ่อมิวได้ พ่อมิวก็เลยเบิกรถเอามาใช้ก่อน เพราะว่ายังไงเจ็บยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานค่ะ หยุดมาสองวันอีกแล้ว ก่อนหน้าจะเกิดอุบัติเหตุก็หยุดไปสองวัน เออ ให้มันได้อย่างนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้พักนี้ดวงไม่ค่อยดี ใกล้ถึงวันเกิดทีไรนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ได้มาระบายอารมณ์ให้ทุกคนฟัง มาระบายให้ทะเลฟัง เดี๋ยวก็คงดีขึ้นมั้งคะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ทานข้าวเลยค่ะ กลับไปทานข้าวทานยาดีกว่า ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็มารับฟังนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ คิดถึงทุกคนมากๆ เลิฟๆทุกคนนะ คิดถึงคิดถึง เพื่อนๆท่านใดขึ้น StreamYard แล้วป้ามิวไม่ได้เข้าไปช่วยต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ตั้งแต่กลับมาอยู่เมืองไทยอ่ะ ป้ามิวทำงานแล้วไง ขายของด้วยทำงานประจำด้วยไม่มีเวลาว่างเลย ช่วงนี้งกเก็บเงินนะคะ เก็บเอาไว้ตอนแก่ไม่มีคนเลี้ยงเนาะ ก็ต้องเลี้ยงตัวเองนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงคงจะเข้าใจนะคะ ถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวจะแวะเวียนเยี่ยมไปหาทุกคนนะ แวะไปเยี่ยมหาทุกคนดูป้ามิวพูดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเรือกำลังแล่นเข้ามา จะซูมได้ไหม นี่เรือกำลังแล่นเข้ามา จะห้านาทีละ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ที่เสียสละเวลามารับชมพ่อมิวนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แล้วพบกันนะ เลิฟๆทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่มารับชมด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่พ่อมิวด้วยนะ สวัสดีค่ะ